สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมวิกกี้ก็จะมาฝึกนะคะมาฝึกทำอะไรนะคะ ก็คือฝึกทำคอหมูย่างนะคะวิกกี้จะขายคอหมูย่างให้กับ ฝรั่งนะคะ จะรอชมกันนะคะว่าวิกกี้ขายคอหมูย่าง มันจะเป็นยังไง แต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะคะ วันนี้วิกกี้มาฝึกทำนะคะ จะมาวัดมาตวงว่า หมูขนาดเนี้ยนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ หมัก รสชาติจะออกมายังไงนะคะวิกกี้จะขายประมาณเนี้ยจะต้องใช้หมูประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้วิกกี้จะมาฝึกทำนะคะ เพื่อวันที่ขายจริงอีก 2 อาทิตย์นะคะวิกกี้จะได้ คือจะได้ไม่ขลุกขลักนะคะ จะได้แบบว่า ลื่นฉลุยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้มาดูเลยค่ะวิกกี้จะหมักคอหมูย่างแล้วก็ให้คุณนเรนกับน้องฟ้าใสชิมนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงพอที่จะขายได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะทุกคนหมูมีประมาณนี้นะคะ หมูเนี่ยเป็น pork shoulder นะคะก็คือ ช่วงสันคอหมูนะคะ จะเป็นอะไรที่เขาบอกว่าเอามาทำคอหมูย่างแล้วมันจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหมักของกันเลย อันดับแรกนะคะ เราจะตำกระเทียมนะคะ กระเทียมประมาณนี้นะหมูเท่านั้นนะคะ หมูประมาณกิโลหนึ่งนะคะ กระเทียมใส่เข้าไปนะคะ ปกติจะใช้รากผักชีใช่ไหมคะคุณผู้ชม แต่ว่าที่นี่เขาไม่ขาย รากของผักชีนะคะพี่ก็เอาต้นมันนะคะใส่เข้าไป แล้วก็ พริกไทยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องตำแล้วแหละเพราะว่าจะเป็นผงให้เรา นะคะ ก็ตำแค่กระเทียมแล้วก็ ผักชีต้นผักชี ตำให้ได้แบบนี้นะคะ ก็ใส่พริกไทยลงไป ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้ามันเค็มแล้วแก้ยาก ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บใส่สักช้อนหนึ่งก็พอ ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม ซอสหอยนะคะ สัก ช้อนหนึ่งแล้วกัน นี่นะคะ ช้อนหนึ่ง หอยนางรมช้อนหนึ่ง ผงปรุงรสสักช้อนหนึ่ง ซีอิ๊วดำหวานนิดนึงให้มันมีสีสัน นิดเดียว ผู้ชมเราใส่ซาซิมิซอสนะคะ ซอสงานะคะ ใส่ลงไปให้มันเพิ่มความนุ่มนะคะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ คลุกเคล้าให้มันละลายนะคะ ใครอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงชิมตอนนี้เลย เพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปในเนื้อเรามันก็ชิมไม่ได้ใช่ไหมให้ชิมก่อน หวาน เค็มนิดนึง รสชาติดีมากเลยแต่วิกกี้ขอความหอมของน้ำปลานิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะไม่ต้องเยอะให้มันหอม คืออันนี้เราจะทำให้ฝรั่งทานนะคะแต่ว่า ฝรั่งบางคนไม่ทานน้ำปลาแต่ก็จะลองดูนะคะว่าถ้าเขากินแล้วเขาไม่ชอบเราค่อยไปปรับในวันในครั้งแรกที่พี่ทำนะคะว่ามันจะเป็นยังไง perfect ทุกคนอร่อยเค็มนิดนึงแต่ว่าไม่เค็มมากนะคะเพราะว่าเวลาเรา หมักเข้าไปในเนื้อเนี่ยมันจะเพิ่มความเข้มข้นไง เอาละค่ะคุณผู้ชมต่อไปก็เอาหมูใส่ลงไปนะคะ วิกกี้อยากจะรู้นะคะว่าหมูแค่นี้มันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะคะแล้ว100กล่องเนี่ยจะใช้หมูประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาคาดคะเน เอาส้อมนะคะจิ้มจิ้มไปที่หมู เข้าไปที่เนื้อเลยนะคะ ผู้ชมหลังจากนั้นนะคะก็คลุกเคล้านะคะ ผู้ชมคะนี่นะคะหมูที่หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้ประมาณสัก วิกกี้จะทำอาหารเย็นสัก6โมงนะคะก็ทิ้งไว้แล้วแต่ประมาณตอนนี้บ่ายสามครึ่งเราก็ประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงอะไรนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะทิ้งไว้นานยิ่งแต่นิ่มนะคะ เดี๋ยวก็เราจะกลับมาดูหลังจากที่วิกกี้ ครบเวลาจะทำอาหาร เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะวิกกี้ก็หมักคอหมูนะคะ มาได้ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้มัน6โมงแล้ววิกกี้หมักตั้งแต่บ่ายสามครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่เตาอบกันนะ ย่างในเตาอบ เดี๋ยวเราจะเอาใส่เตาอบกันนะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ6โมงครึ่งมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะรอชมค่ะ คอหมูย่างเป็นยังไงคะ
อร่อยครับ
โอ้ยค่ะเตอ <laughs> พี่ฟ้าใสเป็นยังไงลูกมันเค็มมันอะไรไปไม่วิจารณ์นะลูก
เกินไปนิดหนึ่ง
เค็มไปนิดหนึ่งโอเค หมู
ดูปาก
ฮะ
เกินไปนิดนึง
เอาแล้วก็หมูมือโอเคมันนิ่มไปไหมอะไรอย่างนี้มัน
โอเค
The pork is good.
โอเค
If you want to make pork softer,
โอเค
low and slow. Cook it low temperature for a longer time.
yeah โอเค
It's good. The flavor is good, but it's a little bit chewy.
ชี
Chewy, a little bit hard.
อ๋อมันต้องการนุ่มมากกว่านี้โอเค
Mm-hmm.
Thank you for the comment.
All right, very good. Very, very good.